ข้อ สี่สิบเอ็ด นะคะ แรงแบบใดที่เหนี่ยวรั้งให้โปรตอนอยู่ด้วยกันได้ในนิวเคลียสของอะตอมค่ะ คือ ให้โปรตอนอยู่ด้วยกันได้ในนิวเคลียสของอะตอมเนี่ย เป็น แรงนิวเคลียส ซึ่งแรงนิวเคลียสเนี่ยเท่ากับแรงนิวเคลียร์ แรงไฟฟ้าไม่ใช่นะคะ แรงไฟฟ้าเนี่ยมันรั้งอิเล็กตรอนให้โคจรรอบๆเฉยๆ ไม่ใช่ เพราะว่านางรั้ง อิเล็กตรอน ให้โคจร รอบๆเฉยๆ ส่วนแรงแม่เหล็กกับแรงโน้มถ่วงเนี่ยไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยว ตัดทิ้งไปเลย แรงนิวเคลียร์แบบอ่อนก็ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าแรงนิวเคลียร์แบบอ่อนเนี่ย มัน ไม่ค่อยศึกษาค่ะ แบบเช่นยกตัวอย่างเช่น แรงที่ทำให้ ที่ทำให้ อิเล็กตรอนน่ะโคจรรอบๆนิวเคลียส ก็คือไม่ใช่นะคะ แต่ถ้าแบบเข้มเนี่ย มันจะยกตัวอย่างเช่น เปลี่ยน เช่น แรงยึดเหนี่ยว นิวเคลียส นิวคลีออน ซึ่งนิวคลีออนเนี่ย แต่ละตัวเนี่ยจะรวมกันเป็นนิวเคลียสนะคะ ซึ่งสรุปก็คือตอบข้อห้าค่ะทุกคน ตอบแรงนิวเคลียร์แบบเข้ม ขอบคุณค่ะ